ตำแหน่งที่หนึ่ง ซีกโลกเหนือโคจรไปหาดวงอาทิตย์ซึ่งซีกโลกเหนือได้รับพลังงานดวงอาทิตย์มากกว่าซีกโลกใต้ ซีกโลกเหนือจึงกลายเป็นฤดูหนาว ส่วนซีกโลกใต้จึงกลายเป็นฤดูร้อน
ฮะ พูดถูกหรือพูดผิดเนี่ย
โคจรในตำแหน่งที่หนึ่ง โลก โลกซีกเหนือ ยัง
อ้าวประเทศที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือ พูดเลยค่ะ
ประเทศที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือ ได้รับพลังงานดวงอาทิตย์ มากกว่าโลกซีกโลกใต้ ซีกโลกเหนือจึงกลายเป็นฤดูร้อน ส่วนซีกโลกใต้จึงกลายเป็นฤดูหนาวค่ะ
ค่ะ
ตำแหน่งที่สาม
ไหนคะตำแหน่งที่สาม
โดยหันด้านขั้วโลกใต้เข้าหาดวงอาทิตย์ทำให้บริเวณ
คนพูดอย่าบังภาพ
โลกเหนือได้รับพลังงานความร้อน
ดวงจันทร์เริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อยผู้ชมจันทร์เสี้ยว เนื่องจากดวงจันทร์หันด้านสว่างมาให้เราเล็กน้อย ขณะดวงจันทร์เคลื่อนที่มา ดวงจันทร์สว่างครึ่งซีกเนื่องจากดวงจันทร์หันด้านสว่างและด้านมืดมาให้เราเท่าๆกัน ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำ
นี้หัวหน้ากลุ่มคือข้าวขวัญเรื่องอะไรคะ ฤดูกาลต้องเปิดหนังสือศึกษานะคะ นะคะ อ้าวกลุ่มนี้ใคร จะออกไปนำเสนอพูดให้เพื่อนฟังแบ่งหน้าที่ด้วย ให้แบ่งให้พูดช่วยกันครูจะถามเรื่องที่เธอพูดกับทุกคนที่ออกมานะนำเสนอ นี้ทุกคนจะต้องรู้แนวคิดด้วยกลุ่มนี้ได้เรื่องอะไร เรื่อง ข้างขึ้นข้างแรมทุกคนจะต้องรู้เรื่องใครยังไม่ช่วยเพื่อนลงรูปก็อ่านในหนังสือรอ
จรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งปีค่ะ เกิดจากการที่แกนมุมของโลกเศษ
ไม่
ยี่สิบสาม หนึ่งส่วนสอง องศาค่ะ
ฮะ แกนโลกเอียงเท่าไหร่
ยี่สิบสามเศษหนึ่งส่วนสององศาค่ะ
ค่ะ
แกนโลกจะมีสี่ตำแหน่งนะคะ ก็จะมีเหนือใต้ออกตกค่ะ